อ๋อทราบเลยเส้นทางลอยฟ้า
เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอช่วงนี้สักหน่อยนะครับ
มันอยากจะไฟท้ายเนี่ย
เห็นได้ไฟแวบๆไกลๆเนี่ยแหละ
มีรถสวนลงมานะครับ หูลั่นดังเปรี้ยเปรี้ย
หูอื้อเลยโหแซงซ้ายได้นะนั่น
นะครับ แซงได้แซงได้ในโค้งอ่าขึ้นเนินมาไม่มีรถสวนนะครับในโค้งขึ้นเนินมาไม่มีรถสวน สามารถขึ้นมาได้เลยครับจะแซงซ้ายแซงขวาเลือกเอาตามอัธยาศัยเลยครับ
ว่างครับยาวตลอดไม่มีรถ
ขึ้นเนินยาวๆนะครับระวังด้วยระวังเกียร์ด้วย ไก่ใส่ดีหนึ่งดีสองได้เลยนะครับ
ยังใช้ดีได้อยู่ครับตอนนี้ยังไม่ชันมาก
ครับนะเดี๋ยวเกียร์มันจะพัง
กูขึ้นไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่กลัวตอนลงเนี่ยแหละลงก็ไหลเอาไหลเอาเลย
ตอนลงนะดึงเกียร์ช่วยเลยครับ